สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยเรื่อง Battle Pass นะครับ ก็เข้าเรื่องเลย ก็เอาจริง Dota 2 เนี่ย ตอนนี้ประมาณ TI 12 แล้วใช่ไหม แต่ว่าเราเพิ่งจะกำลังจะครบรอบ 10 ปีปีนี้นะ เพราะว่า Dota 2 มันออก beta มาตอนประมาณ 2013 ก็คือไอ้ TI 1 TI 2 TI 3 เนี่ย Dota 2 ยังไม่ออกจาก beta นะ พอ TI 13 TI ตอนปี 2013 เนี่ย เขาเพิ่งประกาศว่า โอเคเราจะออกจาก beta แล้วนะ เพราะฉะนั้นปีนี้จะเป็นปีที่เราครบรอบ 10 ปีพอดี เขาก็เลยจะฉลอง 10 ปีนี้ นี่คือสิ่งที่เขาบอกในโพสต์นี้ โพสต์ที่จะมาอัปเดต Battle Pass แล้วก็อัปเดตไอ้ฟีเจอร์ต่างๆ ซึ่งสำคัญมากๆ เพราะว่า Dota 2 เนี่ย เอาจริง ชื่อดังได้มากกว่าเดิมเยอะ เพราะว่า Battle Pass เนี่ยเป็นหลักเลย เพราะว่าเรามีเงินรางวัลที่สูงที่สุดในโลก ใช่แล้ว ก่อนหน้านี้คือเราก็คู่คี่สูสีกับ LL เรียกว่ามันดีคนละแบบดีกว่านะ เราจะดีในเรื่องเงินรางวัลเขาจะดีเรื่องแบบ gameplay mechanic แล้วก็การดูแลผู้เล่น แต่ว่าโพสต์นี้จะมาอธิบายว่าทำไม Battle Pass ถึงกำลังจะหายไป และสิ่งที่ทางวาวคิด และสิ่งที่เขาจะทำในอนาคต ก็คือในอดีตเนี่ย มันมี Dota มีอีเวนต์แบบไดไทฟอร์ติวัตอะไรพวกเนี้ย ซึ่งหลาย ๆ อีเวนต์เนี่ยประสบความสำเร็จมากแบบไดไทปี 2012 ก็เขาก็พยายาม ship พวกอีเวนต์พวกนี้ออกมาทุกปีแบบอีเวนต์ตรุษจีนนู่นนี่นั่นคนก็ชอบทำนู่นทำนี่เยอะ แล้วพอ TI 3 เนี่ย เขาก็มีงาน TI ใช่ไหม เขาก็อยากจัดอีเวนต์ให้คนที่ไม่ได้มางาน TI เนี่ย รู้สึกสนุก เขาก็เลยทำ Compendium ขึ้นมา ซึ่งไอตัว Compendium เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเกมที่เงินรางวัลเยอะที่สุดในโลก นี่ ปกติไอ้1.6 ล้านเนี่ย คือบาร์เป็นคนจ่ายเองล้วนๆ พอเริ่มทำ Compendium เนี่ยเงินรางวัลเริ่มพุ่งขึ้นมาแล้ว1.6 ล้านเป็น2.8 ล้าน แล้วจากนั้นมันพุ่งแบบกระจุยเลยเว้ยเนี่ย10 ล้าน 18 20 24 25 ขึ้นทุกปี จนกระทั่งปีล่าสุด เดี๋ยวจะมาพูดว่าเพราะอะไรนะ อ่ะพอ Compendium มันเริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเหมือนเขาก็เอาทุกอย่างเข้าไปยัดใส่ Compendium ใส่ Battle Pass ไอ้พวก Arcana พวกชุดเซ็ตสวยๆ เพื่อที่จะให้ยอดของ Battle Pass เนี่ยมาขายออก ซึ่งมันก็ขายออกจริง เพราะว่าพวกเราชาว Dota ชอบ cosmetic หรือว่าไอ้พวกชุดแต่งตัวนั่นเอง ใครไม่มี Arcana ก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะ แต่มันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือเขาขายได้เยอะมาก โหแน่นอนเงินเข้าแบบเป็นพันล้านหมื่นล้าน เยอะจัดๆ แต่ว่าข้อเสียคือทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนไปกองกันไออยู่ตรงที่ Battle Pass อย่างเดียวเว้ย นั่นคือสิ่งที่เขารู้สึกได้ จากปีที่ผ่านๆมาซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเหมือนเรารอทั้งปีเนี่ยเรารอทั้งปีเพื่อที่จะรอแบบปลายปีแล้วก็รออีเวนต์ Battle Pass แล้วก็เติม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  เพื่อที่จะมีความสุขใช่แล้วเราด่าเกมเยอะขนาดไหนแต่เราก็เติม Battle Pass นี้ แต่ว่า ตอนนี้มันเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ เขาก็เริ่มตั้งคำถามแล้วปัจจุบัน ก็ต้องถามว่าการที่ทุกอย่างมันไปอยู่ที่ Battle Pass อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีนะ เพราะว่าสิ่งที่เขารู้สึกว่าอยากจะทำเนี่ยเขาก็จะ อยากให้แบบมันเหมือนมีอัปเดตเรื่อยๆตลอดทั้งปี มีนู่นนี่นั่นและซึ่งอัปเดตล่าสุดเนี่ยอัปเดตที่มี Tormentor มี ไอประตู Portal เนี่ยหรือว่าไอ New Frontier เนี่ย 7.33 ก็เป็นอะไรที่ดูใหม่ดีนะถามว่าพวกเราก็ยังดู Dota สนุกเหมือนเดิมไหมก็ยังดูสนุกอยู่เหมือนเดิม ก็เขาอยากให้อัปเดตที่คล้ายๆอย่างนั้นอะออกมา เขาก็เลยตั้งไอ้ New Frontier เนี่ยเป็น base หลักเอาง่ายคือเราเจออะไรแปลกๆอีกเยอะเลยไม่ได้มีแค่ Portal แล้วก็ Roshan สองฝั่ง นู่นนี่นั่นแล้ว และ point สำคัญที่เขาบอกเลยก็คือ คนเล่น Dota ส่วนใหญ่ไม่ได้มี Battle Pass แล้วก็ไม่ได้ของรางวัลจากมัน แต่ว่า Player Dota ทุกคน ได้เล่นแบบใหม่ได้ใช้ไอเทมใหม่แล้วก็แทบจะเคยตายจาก Tormentor กัน พอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย Battle Pass มันไม่ใช่ทุกอย่างของ Player Dota เว้ยแต่ว่า gameplay ใหม่อะไรพวกนี้มันเป็นทุกอย่าง ของ Player Dota ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะไปโฟกัสในการทำสิ่งนั้นมากขึ้น แต่ถ้าถามว่าเขาจะหาเงินจากตรงนั้นยังไงเนี่ยเขาจะ อัปเดตเรื่อยๆมากกว่าซึ่งจะมี cosmetic เนี่ยที่ออกมา เป็นแบบเหมือนคล้ายๆกล่องสุ่ม CSGO อะครับ น่าจะประมาณอย่างนั้นแต่ว่าจะออกมาเรื่อยๆทั้งปี ก็แน่นอนว่าต้องมีทั้งข้อดีข้อเสียแน่นอนเพราะว่าแน่นอนอาจจะผลาญตังเรายับๆแต่ว่าเราก็สามารถเลือกเติมได้นะว่าเผื่ออยากได้อันไหนก็เติมตอนนั้น ก็ในที่นี้เขาจะบอกว่าเขาจะอัปเดตในอนาคต แล้วก็ตอนเดือนกันยาปีนี้เขาจะอัปเดตที่เกี่ยวกับ TI แล้ว ก็อัปเดตตอนกันยา TI เริ่มตอน ตุลาวันที่14ก็มีเวลา1เดือน ก่อนที่งาน TI จะเริ่มซึ่งทีมได้ผ่านตอนนี้ก็เริ่ม ผ่านกันเข้าไปเยอะแล้วนะ ก็ประมาณนั้น ก็สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คืออัปเดตที่มันจะเข้ามาถึงนี่แหละ ว่า มันจะมีผลกระทบกับ TI นิดหน่อยแต่ว่าสุดท้ายอัปเดตที่เขาจะอัปเดตเนี่ยเขาก็จะส่งเงินไป TI อยู่ดีนะแต่ว่าอาจจะไม่นับพวก cosmetic ก็คือตัง cosmetic เขากินเต็มแน่นอนแต่ว่าพวกอัปเดตอื่นๆมันก็จะไปสนับสนุน TI เหมือนเดิม แสดงว่าไอการที่ ไอปีก่อนปีล่าสุดเนี่ยเป็นปีที่เงินรางวัล Battle Pass drop มาเยอะมากนะ วาเขาน่าจะเห็นตรงนี้แล้วเขาก็จะแบบโอเคเราจะไม่โฟกัส TI อย่างเดียวแล้วให้มันเป็นตำนานไป ไอปี 2021 เนี่ย แล้วคือผมคิดว่าเงินรางวัล Battle Pass น่าจะน้อยกว่าเดิมน่าอยู่ใน rate 2022 ไม่ก็น้อยกว่าเดิมลงมาเรื่อยๆแต่ว่าเขาจะใช้ คำที่เรียกว่าเขาจะอัปเดตเรื่อยๆแล้วเอาแบบกินตังเราเรื่อยๆมากกว่าไม่ให้แบบมันบูมบูมใหญ่แบบ TI แล้ว ผมคิดว่าเขา plan มาแล้วนะ ส่วนตัวตรงนี้ คิดว่าเขา plan มาแล้ว แล้วก็เรื่องสุดท้าย คุยสถานที่เรื่อง TI หน้าแล้ว แล้วก็หลังจากนี้การที่ไม่มี Battle Pass เนี่ยจะทำให้เขาโฟกัสกับทุกอย่าง ได้มากขึ้นเยอะกว่าเดิม และจะทำให้เกม สนุกขึ้น blah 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 อ่ะโอเค อันนี้คือที่เขาประกาศบอกเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า มันจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นไหม ก็ส่วนตัว ผมก็คิดว่า มันต้องดีกว่าเดิมนะ เพราะว่า จากประสบการณ์ที่ผ่านมาใน TI หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน แย่กว่าเดิมอยู่พอสมควร โดยเฉพาะพวกไอ้กล่อง TI 1 2 3 เนี่ย มันเรียกว่า downgrade อย่าง เห็นได้ชัดเลยนะ มันแทบไม่มีเซตที่แบบ เห็นแล้วว้าวแล้วอะแล้วคือพวก Immortal สีทองก็คือ Immortal แล้วก็ใส่ พ่นสีทองเข้าไป แล้วนั่นแหละ นั่นคือของ rare แล้ว ผมรู้สึกว่ามันเดิมๆจำเจไปแล้วการที่อัปเดตใหม่มาอย่างนี้เนี่ย ก็ถือว่าดี แล้วก็เราสามารถเลือกได้ด้วยว่า ก็เราจะเติมหรือไม่อยากเติมตอนไหนก็ได้ การที่มันมีอัปเดตมาตลอดเรื่อยๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแน่นอน เพราะถ้าอัปเดตไหนไม่ดีเดี๋ยวมันก็ปรับ ถูกไหมแต่ว่า ช่วงหลังอะ Dota เป็นเกมที่ เรียกว่า communicate กับคน อย่างพวกเราเนี่ยน้อยแบบน้อยมาก แล้วคือมันจะมีเวลาแบบที่เรียกว่าเวลาของวาวอยู่ ถ้าวาวบอกว่าจะอัปเดต ไอตอนนี้สมมติว่าอัปเดตมีนา อัปเดตมีนา มันจะอัปเดตจริงๆพฤษภา เขาเรียกว่า wow time เพราะว่าแม่ง delay ตลอด แล้วมันไม่ค่อย communicate คนก็เลยไม่หวังอะไรมาก บอกอ๋อมึงจะบอกว่าจะ patch จะออกตอนนี้ใช่ไหมโอเค กูไม่หวังอะไรแล้ว เอออีก3 เดือนเดี๋ยวมันก็ออก ไม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำไอ้นี่ปีนี้ แม่งทำแบบเดือน12เดือน11ซึ่งทุกอย่างมันดีเลยมากการที่เขาบอกว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ อัปเดตน่าจะมาบ่อยขึ้น น่าจะนะ น่าจะมาบ่อยขึ้น ถ้ามันไม่มา เดี๋ยวคนก็สวดยับเองอะแล้วเดี๋ยวมันจะออกมาขอโทษอีก ก็แต่ก็ช้านิดนึงนะ ในการออกมาขอโทษแบบนี้ แต่ว่าผมคิดว่าไอสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็คือการที่เราจะไม่ได้เห็น Battle Pass แบบก่อนๆแล้วก็คือ กลายว่า Battle Pass ที่เราเพิ่งซื้อไปเนี่ยแม่งคืออันสุดท้ายเว้ยเพราะปีนี้ไม่น่ามี Battle Pass แล้ว แบบเศร้าๆเลย นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกแบบอยู่ดีมันแอบฮิตอะแบบ ปึ๊บ เอ้า ไอหนังสือสุดท้ายนี่คือหมดแล้วเหรอวะ มันจะไม่มีอะไรที่แบบเป็นไอคอนอย่างนี้แล้ว แล้วในปีต่อๆไปเนี่ยเราจะกลับมาพูด แค่คิดถึง Battle Pass เหมือนกันว่ะแต่ถ้าเกมมันดีขึ้นเราจะไม่พูดอย่างนี้นะ แต่ก็ไม่แน่เพราะว่าต่อให้เกมดีขึ้นยังไงก็คิดถึง Battle Pass อยู่ดี เพราะช่วงที่ Battle Pass มาแรกๆนี่สนุกจริง ก็หลังจากนี้ถ้า Dota 2 ขาขึ้นมันก็อาจจะขึ้นยาวๆเลยก็ได้ แต่ถ้าลงก็อาจจะร่วงแบบ กระจุยเลยก็ได้ ก็อยากให้ ซึมซับช่วงเวลานี้ไว้ เราอยู่ในช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบอย่างแท้จริงนะ เพราะว่าอะไรที่เคยมีมันก็ไม่มีแล้ว อะไรที่ไม่มีเดี๋ยวมันก็จะมาใหม่ เพราะฉะนั้นก็ พยายาม enjoy ไว้ครับ ซึ่งหลายๆคนก็ไม่ได้ซีอะไรมากนะ หลายคนเป็นสายดูแล้วตอนนี้ในช่องเรา เรียกว่าแทบจะไม่เล่นแล้วก็ว่าได้ ไอมีคนมาบอกในช่องที่อยู่ผมเลิกเล่น Dota 2 ไปแล้วครับ แต่ว่าดูมันยังสนุกอยู่ดี ซึ่งก็ปกติมาก ขนาดผมที่เล่นเยอะๆนี่ผมยังรู้สึกเล่นน้อยลงกว่าเดิมเยอะเลย ก็บอกว่าไอการที่อัปเดต cosmetic น้อยลง อัปเดต gameplay มากขึ้นจะทำให้ถูกใจสายดูนะ เพราะว่าคนที่ไม่ได้เล่นมันก็ไม่ได้อยากซื้อ cosmetic ถูกไหมล่ะ เออ ก็เราน่าจะ enjoy การดูแข่งอะไรพวกนี้มากกว่า แต่ถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติม หรือว่ามีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกชอบอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าเวลามีอะไรใหม่ๆมาเนี่ย แบบมี patch ใหม่ๆมาผมจะรีบมาเล่นเลย เห็นไหมเพราะแบบผมตื่นเต้นแบบอุ้ยตัวใหม่ อุ้ยประตู อุ้ย โอ้โห Tormentor อะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึก เรียกว่าอะไร alert กับอะไรใหม่ๆ เพราะว่า เวลาอัปเดตใหญ่ๆครับ มันเป็นแบบคนจะบอกว่า Dota 3 Dota 4โอ้เลิกเล่น Dota แล้วมันมีบางคนที่เลิกเล่น Dota จริงนะเว้ยเวลามีอัปเดตใหญ่เพราะมัน เหมือนถูกใจกับอะไรเดิมๆตลอด แต่ว่ามันไม่ได้ดีไง เพราะ Dota มันก็มีอัปเดตเรื่อยๆ เวลาแบบสมมติว่าตั้งแต่Dota 1เนี่ย มันมี map ใหม่มา เราก็ต้องไปนั่งโหลด map ในเว็บ ถูกไหมมันเป็นภาพนั้นอยู่แล้วอ่ะ มันต้องมีอัปเดตเรื่อยๆอยู่แล้ว คือถ้าจะให้เกมมันเหมือนเดิมตลอดเลยเนี่ย ขนาดเกมเพื่อนๆเราอ่ะ มันยังอัปเดตมีอะไรใหญ่ๆแบบเกือบตลอดเลย ผมว่าการที่บอกว่ามีอัปเดตใหม่ๆมาแล้วแบบจะเลิกเล่นมัน ถามว่าบางเรื่องมันก็ไม่ควรอัปเดตจริงอย่างของป่า ซึ่งมัน random เนี่ยเขาก็พยายามลดความ randomize ไปเท่าที่เขาทำได้แล้ว แต่ส่วนแล้วก็ผมชอบนะ อะไรอย่างนี้ cosmetic ผมซื้อแน่นอนเหมือนเดิม แต่ว่าหวังว่าการที่อัปเดตใหม่จะมาจะทำให้มันสนุกขึ้นกว่าเดิมเยอะ ก็อย่าลืมครับมีอะไรคอมเมนต์ไว้ได้ จะชอบหรือไม่ชอบ ไม่ชอบอะไรเกี่ยวกับวิดีโอนี้ก็บอกได้ครับผม ก็ไปแล้วครับ วันนี้สวัสดีครับ